น้อง มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบไหน แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
เอาแบบสั้นหรือแบบยาว
สั้นก็ได้
อัดแก๊สหรืออัดลม
อีกหนึ่งโครงการที่เชื่อว่าทุกท่านคุ้นหูนะฮะ จาก Land and House เป็นผู้สร้างนะครับ หมู่บ้านปาริชาติ เส้น location ถนนติดถนน สามสี่ห้า เรานี่เองนะครับ เข้าออกสะดวกนะฮะ แล้วก็หมู่บ้านนี้นิติบุคคลนี้ดูแลได้แบบเจ้มจนนะครับ อุ่นใจสบายใจนะฮะ ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าส่วนกลางก็ไม่แรงด้วย หลักร้อยนะฮะ ไม่ถึง สามใบแดง ชุดโซฟาเก้าอี้บาร์ แล้วก็พวกชุดปั๊มน้ำแทงน้ำ เราจัดให้เสร็จสรรพ แล้วราคาถือว่าเบามากนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ล้านบาท ค่างวดก็เบาๆ หก ใบเทาเท่านั้นนะฮะ สิบแปด ตารางวา สองนอน สองน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถ รีโนเวทให้ครบจบ เพิ่มเติมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ